จากเคยที่ปลูกบ้านปลูกปลูกหม่อนที่บ้านนี่ปลูกอยู่สองปีใบเท่าฝ่ามือไม่ได้กินแม้แต่ ลูกเดียวนะคะฟันทิ้งเลยค่ะจากนั้นมาก็ได้ไปเจอกับ บ้านของพี่น้องเรานะคะน้องกุ้งที่ยโสธรนะคะท่านมีต้นเดียวต้นใหญ่มากเลยแล้วก็โชว์ไว้หน้าบ้านนะคะใครไปเห็นก็อุ้ยชื่นใจนะคะมีแต่ลูกไม่มีใบนะคะเราก็อยากมีแบบนั้นมั่งนะคะก็เลยขอพันน้องเขาให้หอบใหญ่เลยค่ะนะคะนำไปปลูก ไปปลูกหลุมละสองต้นสองกิ่งค่ะตอนที่ยังไม่ปลูกแช่น้ำไว้ก็ขึ้นขึ้นลูกให้เห็นแล้วนะคะชื่นใจจังเลยค่ะได้ใจมากนะคะพอเอาไปปลูก อ่าประมาณสองสามอาทิตย์ได้กินลูกค่ะนะคะ อ่าลูกไม่เด็ดทิ้งก็เลยได้กินจริงๆนะคะกินผลใส่ขี้ไก่กินใบใส่ขี้วัวแต่เราจะใส่ น้ำสมุนไพรในตัวเรานะคะกินหัวใส่ขี้หมูเขาพูดแบบนี้นะคะ ปีปีแรกเราก็พอดีมีขี้วัวนะคะเราก็ใส่ขี้วัวก็ผลแบบธรรมดาไม่ค่อยน่าสนใจมากนักแต่พอปีนี้เราเรามีขี้ไก่เราอยากจะจะจะพิสูจน์ดูว่าขี้ไก่นี้มันได้ผลจริงไหมนะคะปรากฏว่าผลที่ได้ลูกใหญ่มากค่ะแล้วก็ดกมากล่ะค่ะแล้วข้อสำคัญคือบางลูกนี่เรามีความรู้สึกว่ามันมันใหญ่แล้วนะประมาณสี่เซนครึ่งนี่เรายังเห็นอีกบางลูกนี่ถึงห้าเซนค่ะแล้วก็อวบอ้วนมากนะคะกินผลใส่ขี้ไก่กินใบใส่ขี้วัวแต่เราจะใส่ น้ำสมุนไพรในตัวเรานะคะกินหัวใส่ขี้หมูเขาพูดแบบนี้นะคะ ปีปีแรกเราก็พอดีมีขี้วัวนะคะแล้วก็ใส่ขี้วัวก็ผลแบบธรรมดาไม่ค่อยน่าสนใจมากนักแต่พอปีนี้เราเรามีขี้ไก่เราอยากจะจะจะพิสูจน์ดูว่าขี้ไก่นี้มันได้ผลจริงไหมนะคะ